สวัสดีครับเพื่อนๆ จปนะครับ ก่อนที่จะเราจะพูดอะไรออกไปเนี่ย เราต้องตระหนักอยู่เสนอว่านะครับ คำคำนั้นน่ะมันดีไหม คำคำนั้นน่ะมันจำเป็นไหม คำคำนั้นน่ะมันจริงไหม คำคำนั้นน่ะมันทำลายใครหรือเปล่านะครับ คำว่าดีไหมเนี่ยนะหมายความว่าไอ้สิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีไหม มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ไหม มีสาระไหม มันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะจรรโลงใจใครได้ไหม หรือว่าเราพูดออกไปแล้วมันไปทำร้ายทำลายใครหรือเปล่า และสิ่งที่เราพูดมันเป็นเรื่องจริงไหม หรือว่าเป็นเรื่องอุปโลกน์เป็นข่าวลวง เป็นข่าวที่ไม่ชัดเจน ไม่เมคเคลียร์นะ เป็นสิ่งที่พูดต่อๆกันมาโดยไม่มีหลักฐานอ้างอิงอะไรนะครับ อันนี้ก็ เอ่อ เรียกว่าข่าวนั้นมันจริงหรือเปล่า อันต่อมาก็คือคำที่เราพูดนั้นน่ะมันจำเป็นต้องพูดหรือเปล่า หรือว่ามันหลีกเลี่ยงที่จะพูดได้ มันพูดไปแล้วมันจะสร้างผลกระทบที่ไม่ดีกับใครหรือเปล่า ถ้ามันจำเป็นต้องพูดเราก็ต้องพูดเพื่อเป็นประโยชน์ ถ้ามันไม่จำเป็นต้องพูดหรือว่าพูดไปแล้วมันจะก่อให้เกิดแต่สิ่งที่ไม่ดี อันนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องพูด สุดท้ายนะครับ คำที่เราพูดออกไปเนี่ยมันไปทำลายใครหรือเปล่า คำว่าทำลายในที่นี้ก็คือทำลายทางด้านร่างกาย และก็จิตใจนะครับ ทำลาย ทำลายทางด้านจิตใจ หมายความว่าคำที่เราพูดออกไปเนี่ยมันไปกระทบกระทั่งจิตใจใครหรือเปล่า มันเป็น toxic words มันเป็นคำที่เป็นพิษนะครับ ไปทำร้ายให้ใครเขาคิดมาก ให้ใครเขาไม่สบายใจหรือเปล่านะครับ ถึงกระนั้นอาจจะไปทำร้าย เอ่อ ก่อให้เกิดการทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันได้ ฉะนั้นนะครับ จปนะครับ ก่อนที่จะพูดทุกครั้งต้องระลึกอยู่เสมอว่าคำนั้นมันดีไหม มันจริงไหม มันจำเป็นต้องพูดไหม แล้วก็สุดท้ายมันทำลายใครหรือเปล่านะครับ และถ้าคำที่เราพูดออกไปนั้นมันเป็นคำที่ดี เป็นคำที่เราจำเป็นต้องพูด เป็นคำพูดที่เป็นความจริงนะครับ แล้วก็เวลาเราพูดออกไปแล้ว มันมีแต่สร้างสรรค์จรรโลงสังคมนะ ไม่ได้ทำร้ายทำลายใคร พูดไปเถอะครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์